ผู้ว่าโคราชล้างบางยาเสพติดรวบกำนันผู้ใหญ่บ้านอปทอสไล่ออกไม่ละเว้น สิบแปด ราย ขยายผลผู้เสพกว่า แปดจุดสาม พันคนนะครับทางด้านผู้การนั้นเผยหากพบข้าราชการตำรวจเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นจะดำเนินการโดยไม่ละเว้น ที่ห้องประชุมกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมนางยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาและผู้แทนหน่วยงานความมั่นคงร่วมแถลงแผนปฏิบัติการลงพื้นที่กวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอภารกิจ No Drugs No Dealer ไม่มียาไม่เหลือที่ในโคราช ซึ่งเป็นการดำเนินตามแผน งานรับแจ้งเบาะแสผู้ค้าในพื้นที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ราย จากนั้นได้รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมระดมกำลังปิดล้อมตรวจค้นขยายผลและจับกุมพร้อมกันในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคมในพื้นที่ของ สิบสาม อำเภอ เป้าหมายคืออำเภอเมือง อำเภอสีคิ้ว อำเภอปักธงชัย อำเภอบัวใหญ่ อำเภอพิมาย อำเภอด่านขุนทด อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอประทาย อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอโนนแดง อำเภอเมืองยาง อำเภอบัวลาย อำเภอศรีดา และอำเภอชุมพวง พบบุคคลที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้อง โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ็ด ราย สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สอง ราย เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เก้า ราย รวม สิบแปด รายเบื้องต้นมีคำสั่งให้ออกทันที และไม่มีการละเว้นแต่อย่างใด รวมทั้งผู้เสพ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้สนับสนุนชุดตรวจสารยาเสพติดเมทแอมเฟตามีนในปัสสาวะจำนวน สองหมื่น ชุด และยาเค สองพัน ชุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดในท้องถิ่นและขอบคุณพลเมืองดีที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนที่ได้ให้ความร่วมมือแจ้งเบาะแสจนสามารถขยายผลจับกุมผู้ค้า เจ็ดร้อยสี่สิบ ราย ซึ่งมีผู้ต้องสงสัย ยี่สิบสาม ราย ซึ่งมี สิบสาม รายนั้นอยู่ในพื้นที่อำเภอด่านขุนทด ทั้งหมดนั้นได้หลบหนีอยู่นะครับ อยู่ระหว่างการออกหมายจับและติดตามจับกุม ส่วนผู้เสพกว่า แปดพัน รายนั้นก็ได้เข้าสู่กระบวนการบำบัดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับมีการฟื้นฟูอาชีพและหางานให้ทำเพื่อคืนคนที่มีคุณภาพกลับสู่สังคม นอกจากนี้มีผู้ป่วยจิตเวช สามร้อยเจ็ดสิบ ราย ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กินยารักษาบำบัดและหลีกเลี่ยงสารเสพติดครับ โดยใช้ระบบ หนึ่งต่อหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่รัฐติดตามเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้ ไม่ให้ผู้ป่วยเกิดอาการรุนแรง และรักษาความสงบสุขในสังคม เป็นการกวาดล้างปิดวงจรยาเสพติดอย่างเด็ดขาด พลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยนะครับว่า ได้รับข้อมูลจากพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งเป็นข้อมูลที่เที่ยงตรงแม่นยำเข้าดำเนินการผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับดำเนินการกับคนเหล่านี้ต่อไป สำหรับการทำงานของตำรวจเชื่อว่ามีความเป็นมืออาชีพที่จะไม่ไปบอกใครนะฮะว่าว่าใครนั้นเป็นผู้แจ้งเบาะแสขอให้มั่นใจแล้วก็ยืนยันว่าผู้ค้ายาเสพติดนั้นไม่มีที่ยืนในจังหวัดนครราชสีมา หน่วยงานภาครัฐได้ร่วมกันปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มผู้ค้าในชุมชนจากเบาะแสของประชาชนที่ให้ข้อมูลมาฝากถึงประชาชนที่ยังเคลือบแคลงว่าเจ้าหน้าที่รัฐนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องขอเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมามีการไล่ข้าราชการตำรวจออกจากราชการเนื่องจากการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดสองรายแล้วครับ หากพบข้าราชการตำรวจเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะดำเนินการโดยไม่ละเว้นพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนปปส หนึ่งสามแปดหก และสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องบอกว่าใครเป็นผู้แจ้งครับ